สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับขณะนี้ ผมมาอยู่พื้นที่หมู่บ้านเล็กๆเป็นหมู่บ้านชนบท นั่นคือบ้านห้วยเรียน ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนครลำปางนครแห่งความสุขครับ ภาพที่ปรากฏให้ท่าน เอฟ ซี โฟกัสที่ลำปางได้เห็นนี้คือพระธาตุเจดีย์หลังพระอุโบสถของวัดห้วยเรียน ซึ่ง ได้มีการสรงน้ำพระธาตุไป เมื่อเป็นวันเพ็ญเมื่อวันที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหมาดๆครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าวาด วัดห้วยเรียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นพระภิกษุที่ มีศีลาจวัตรที่สง่างามรวมถึงเป็นพระภิกษุที่มีวัยวุฒิที่ยัง หนุ่มแน่นเลยทีเดียวครับมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลในการที่ จะอนุรักษ์รักษาในเรื่องป่าชุมชนหรือรวมถึงสิ่งแวดล้อม หรือสภาพบริบททั่วๆไปของตำบลเวียงตาลเลยทีเดียวครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปกราบนมัสการเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางทุกๆท่านครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับผม ครับตอนนี้ เราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยเรียน ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับท่านคือพระอธิการ อนุชาปัญญาธโรครับเจ้าวาดวัดห้วยเรียนแห่งนี้ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
อ่าเจริญพร
ครับหลวงพี่ครับผมทราบข่าวว่า วัดของเรานั้นได้นำพาให้ผู้สานิกชนรวมถึงอุบาสกวิสิกา รวมถึงศิษยานุศิษย์ของหลวงพี่ได้ประกอบพิธีสรงน้ำพระธาตุซึ่งผ่านมาเมื่อ สองสาม วันมาหมาดๆอันนี้ได้รับความสนใจหรือว่าเนื้อนาบุญที่เป็นการส่งเสริมทนุบำรุงพระศาสนาอย่างไรบ้างครับหลวงพี่
ก็เป็นงานประจำปีเนาะงานประจำปีสรงน้ำพระธาตุของวัดห้วยเดียนแต่ปีนี้พิเศษหน่อยนึงก็คือ
อ๋อ
ฉลองศาลาเทพนิมิตมงคลอุดมโชค
อ๋อมีการฉลอง
อ่า อ่า
ศาลาด้วย
อ่าพร้อมกับฉลองตาตั้งด้วยนะตาตั้งเจ้า
อ๋อตาตั้งสมสมณศักดิ์ยังไงครับท่านครับ
เจ้าอาวาสนั่นแหละ
อ๋อก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองถือว่าเป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้สานิกชนพื้นที่นี้ได้รับทราบว่าท่านพระธิการอนุชา ปัญญาธโรดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดห้วยเรียน
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละตอนนี้
อ่า
<laughs> สาธุขออนุโมทนากับตำแหน่งใหม่ของท่านครับเป็นเจ้าวาดที่เก้ากับผมอาจารย์สงมิ่งเชื้อเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปางก็ก็ถือว่าได้มาเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านที่จะได้ ช่วยส่งเสริมทนุบำรุงพุทธศาสนาในฐานะเป็นอุบาสกด้วยครับ แล้วก็ เป็นที่รับทราบกันทั่วไปครับว่าประมาณ เอ่อเกือบจะหนึ่งเดือนเต็มมาเนี่ย โลกในสังคมโซเชียลมีเดีย ได้รับทราบว่าบนดอยขุนตาล เป็นสันเขาทอดแนวยาวกั้นระหว่างจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางได้ค้นพบพระธาตุเจดีย์เป็นก่ออิฐโบกปูนจำนวนเก้าองค์ด้วยกันอยากจะขอรับความเมตตาจากท่านพระอธิการอนุชาสักเล็กน้อยว่า ปฐมเหตุที่ไปเจอเจอ พระธาตุเจดีย์ทั้งเก้าองค์นี้ที่มาเป็นยังไงครับครับหลวงพี่
โอ้ยที่มาก็มาจากชาวบ้านนะเนาะอ่าชาวบ้านฝั่งทาง
อ๋อ
ต่างหมู่บ้านนั่นแหละเขาพูดถึงว่ามีพระธาตุอยู่ในในป่า
อ๋อ
อ่า ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก
อ๋อ
อ่า ก็ไม่เชื่อก็พอดีไปเจอกับ
<laughs>
เพื่อนเนาะเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่มัธยมนั่นแหละ
อ๋อ ครับครับ
อ่าได้ได้มาเป็น ชุดหัวหน้าสายตรวจส่วนกลางที่อุทยาน ขุนตาล
อืมอืม
อ่า เขาเขาก็ชวนไป
อ๋อ
อ่าก็เป็นเหตุบังเอิญนะเนาะ
และเป็นการประจวบเหมาะที่เป็นการที่หลวงพี่ก็จะได้สืบค้นตามคำเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ว่าบนดอยแห่งนี้มีพระธาตุเจดีย์อยู่
อ่า ใช่ อ่า
ก็ไปพิสูจน์ในตามหลักของกาลามาสูตรว่าเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนั้นไปทราบข่าวไปครั้งแรกนี่ไปประมาณเดือนกุมภาพันธ์
โอ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่
จากการคุยกันนอกรอบก็มีพระภิกษุจำนวนสามรูปแล้วก็ทางเจ้าที่ฝ่ายบ้านเมืองที่เป็นการลาดตระเวนตรวจ
อ่า
การรักษาเรื่องพันไม้สัตว์สงวนอะไรต่างๆจำนวนสิบสามท่านด้วยกัน
อ่า
ครั้งแรกไปเจอแล้วเป็นยังไงบ้างครับหลวงพี่
โอ้ก็ไปเจอก็ มีความปิติยินดีเนาะเออ
อ๋อ
น่าทึ่ง เออ
อืม
ว่า โอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนมาสร้างได้อย่างไร
อืม
อ่า ซึ่งการเดินเท้าเนี่ยก็ประมาณโอ้ยี่สิบกว่าโล
ยี่สิบกิโลกว่าจะจะทางเท้าจะเดินไปถึงพบเห็นไอ้พระธาตุเจดีย์ตรงนี้นะฮะ
อ่า ใช่ อ่า
ตอนนั้นต้องนอนแรมเป็นคืนสองคืนมาครับหลวงพี่
สามวันสองคืน
สามวันสองคืนเลยทีเดียวครับ
อ่า อ่า
แล้วก็หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปค้นพบ ได้พิสูจน์แน่ชัดแล้วว่าผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้พูดโกหกให้หลวงพี่ว่ามีพระธาตุเจดีย์เป็นก่ออิฐโบกปูน
ใช่ อ่า
เป็นรูปทรงต่างๆแล้ว
อ่า
หลวงพี่ก็กลับเข้ามาเล่าขานให้กับญาติโยมฟังว่าบนดอยมีพระธาตุเจดีย์
ใช่ อ่า
แล้วก็หวนกลับมาอีกที่ชัดเจนที่สุดเป็นข่าวเล่าขานเล่าลือไปทางสังคมโซเชียลมีเดียก็คือวันที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ครบรอบหนึ่งเดือนพอดีเลยเนี่ย
อ่า
มันมีปฐมเหตุอย่างไรอีกครับถึงที่จะดลจิตใจให้หลวงพี่ได้ขึ้นไปกราบสักการะพระธาตุเจดีย์ตรงนี้อีกครับท่านนมัสการครับ
อ่า อ่าพอดีไปครั้งก่อนครั้งก่อนนี่ไปเจอพระธาตุอยู่แปดแปดองค์ อ่า
อืม
แล้วก็เพื่อนที่เป็น อ่า หัวหน้าสายตรวจ เขาบอกว่ามีเก้าองค์
อ๋อ
อ่า ก็เลยไป อ่าไปจนครบเก้าองค์นั่นแหละ
ไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ครั้งแรกนี่ไปเจอแปด
ใช่
จนถึงวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปค้นพบตามคำบอกเล่าของเจ้าที่ของกรมป่าไม้บอกว่ามันมีอีกองค์หนึ่ง
ใช่
ก็คือเก้าองค์ก็ไป
เก้าองค์
ไปเจอเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองร้อยหกสิบห้า
อ่าใช่
ครับทีนี้ในฐานะท่าน เจ้าอาวาสในฐานะเป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้น้อมจิต หรือการสักการะพระธาตุเจดีย์ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่มีความรู้สึกอย่างไรครับในการที่ เห็นว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่มีความเพียรพยายามมีความวิริยะอุตสาหะมีความตั้งใจมุ่งมั่นถึงขนาดไปสร้างพระธาตุเจดีย์ไว้ที่สูงอย่างเงี้ยด้วยความยากลำบากครับท่านท่านมองเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยก็ทึ่งในความมานะของผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
อื
อ่าเขามีมานะสูงมีขันติสูง
ม อ๋อ
อ่า นั่นแหละที่พากันพาชาวบ้านอะไรไปสร้างไว้เนาะอ่าอยู่บนยอดเขายอดดอย
อื ม ครับ
อ่า
แล้วพระธาตุเจดีย์ทั้งเก้าองค์ที่ท่านไปพบเห็นเนี่ยในส่วนที่ทางเจ้าที่ทางกรมป่าไม้หรือเจ้าที่ทางอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลได้บอกเล่ามาบอกว่า พระธาตุเจดีย์ทั้งเก้าองค์นี้เป็นเขตพื้นที่ของจังหวัด ลำปางเขตอำเภอเมืองหรืออยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวจังหวัดลำพูนด้วยครับหลวงพี่นมัสการครับ
ก็คาบเกี่ยวกับจาก อ่าจังหวัดลำพูนกับลำปางเนาะ
อืม
อ่าแต่องค์พระธาตุองค์ที่เก้าองค์สุดท้ายที่ไปเจอ อันนี้จะเป็นในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านเอื้อม
อื
อ่า
ม อ๋อเขตของตำบลเอื้อ
อ๋อจังหวัดลำ อ่า
อำเภอเมืองลำปาง
อ่าใช่
อ่าแล้วก็อยากจะขอได้รับความเมตตาจากอันท่านพระอธิการท่านเจ้าวาดวัดห้วยเรียนได้บอกผ่านรายการโฟกัสที่ลำปางว่าความเชื่อจากการเล่าของบรรพบุรุษผู้เฒ่าผู้แก่ที่ นับถือในการส่งเสริมพุทธศาสนานี่ พอจะทราบเขาลางบ้างไหมว่าผู้ที่เป็นผู้นำในการสร้างพระธาตุเจดีย์ทั้งเก้าองค์เพื่อบูชาให้เป็นอของพระพุทธศาสนาของเรานี่มาจากที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ จากการสืบค้นเนาะสืบเสาะหาข้อมูล ก็ได้มี ผู้เฒ่าผู้แก่พวกครูบาอาจารย์เนาะ
อื
อ่า
ม
เขาก็ได้บอกว่าบอกเราว่าเป็น ฤาษี
อ๋อเป็นฤาษี
อ่า อ่าฤาษีคำอ้าย
ฤาษีคำอ้าย
อ่า
ครับเป็นฤาษีคำอ้ายนี่ชาติตระกูลของท่านหรือว่าท่านเป็นคนถิ่นกำเนิดที่ไหนอย่างไรครับ
เป็นถิ่นกำเนิดน่าจะเป็นคนบ้านทุ่งกล้วย
บ้านทุ่งกล้วยตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางเนี่ยนะ
อ่า อ่า ใช่
แสดงว่าฤาษีคำอ้ายนี่ก็เป็นผู้นำก็ถือเป็นอุบาสกแก้ว
อ่า
ที่นำพา ญาติโกโหติกาหรือผู้ที่ ท่านมีจิตใจ เป็นผู้สังฆชนว่างั้นเถอะได้นำพากันไปสร้าง
อ่าอ่า ใช่
ครับโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใดไปด้วยมีความจิตศรัทธา
ใช่ ใช่
ในการ นับถือ พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ
ใช่
ครับวันนี้เกล้ากับผมอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อต้องขอกราบขอบคุณท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยเรียนครับท่าน พระอธิการอนุชาปัญญาธโรซึ่งก็ถือว่าเป็นพระที่ มีศีลาจวัตรที่มีความสง่างามและวัยวุฒิของท่านจากการสังเกตของอาจารย์สงฆ์แล้วท่านยังมีวัยวุฒิที่ยังหนุ่มแน่นเป็นพระหนุ่มที่จะต้องช่วยในการทนุบำรุงพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง ชั่วกาลประวัติศาสตร์รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือคณะศรัทธาวัดห้วยเรียนตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางรวมถึงเป็นพันธมิตรของพระสังฆาธิการในเขตพื้นที่ ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางรวมถึงผู้สังฆชนทั่วทั้งจังหวัดลำปางและทั่วประเทศไทยด้วยครับวันนี้ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีครับเป็นวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ถือว่ากลิ่นไอแห่งพุทธศักราชใหม่ก็ยังไม่จางหายไปในโอกาสนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดวัดห้วยเรียนได้อำนวยอวยชัยได้ให้พร กับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง ในเทศกาลปีใหม่ครับกราบนมัสการครับหลวงพี่
ในวาระดีถีขึ้นต้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อครับต้องขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงกับท่านพระอธิการอนุชา ปัญญาธโรครับเจ้าวาดวัดห้วยเรียนตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านได้เมตตากับรายการโฟกัสที่ลำปางเพื่อเป็นการเผยแพร่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและเป็นการเรียนรู้ของกระบวนการการสืบค้นในเรื่องการพบพระธาตุเจดีย์ทั้งเก้าองค์บนสันเขาดอยขุนตาลเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลเขตรอยต่อของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเขตอำเภอห้างฉัตรและอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางซึ่งเรากำลังดำเนินการต่อไปว่าจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนในฐานะผู้สาธารณชนได้เข้ามาสักการะกราบไหว้ที่นี่และเกิดสร้างความปลื้มปิติสันเขาดอยขุนตาลแห่งนี้เป็นเขตรอยต่อของจังหวัดลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยที่มีครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญแห่งลานนาและเขตรอยต่อพื้นที่เมืองเขลางนครก็มีตนบุญแห่งเมืองเขลางนครนั่นคือหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นที่เคารพนับถือเป็นความเชื่อความเป็นสิริมงคลวันนี้รายการต้องขอกราบขอบคุณท่านเจ้าวาดวัดห้วยเรียนอีกครั้งกราบนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางอยากจะขอได้รับเกียรติจากท่านได้ กดแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเป็นที่รู้จักกันว่าวัดห้วยเรียนแห่งนี้เป็นวัดพื้นที่ชนบทห่างไกล แต่ว่าเส้นทางตอนนี้เชื่อมโยงมาจากถนนซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปาง ตรงที่เลี้ยวมาคือสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้างฉัตรประมาณ สิบ กิโลเมตร โดยประมาณก็สามารถเข้ามากราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถรวมถึงพระธาตุเจดีย์หลังพระอุโบสถของวัดห้วยเรียนแห่งนี้ ซึ่งโดยการนำของท่านพระอธิการอนุชาปัญญาธโร ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ คณะศรัทธาวัด ห้วยเรียนทุกท่านก็ยินดีต้อนรับผู้สาธารณชนทั่วประเทศครับที่จะมีโอกาสมาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแห่งนี้ครับอย่างไรแล้วขอท่านได้กดแชร์และกดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อครับเช้าสายบ่ายเย็นต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ